แม่เล็กๆทำสายพันธุ์ได้ไหม นะฮะ เอาเข้ากับพ่อใหญ่ๆครับ นะครับทำได้ครับ แม่เล็กๆก็ทำได้นะครับถ้ามันเก่งนะฮะ ส่วนมากนะ ไก่เล็กๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะส่วนมากมันชอบจะไวแข้งดีตีเร็วแข้งดีเร็วปากเร็วแข้งดีนะครับเพราะว่าไก่เล็กเขาจะคล่องตัวนะครับผมแล้วเขาจะเก่งมากเลยนะครับผมก็เคยมีนะครับเก่งมากนะครับไก่เล็กๆแม่เล็กๆนี่โอ้โหไวนะฮะมีแข้งหน้าด้วยบางทีอ่ะกัดบึกก็ตกปะกัดบึกไวครับไวเราเอาพ่อใหญ่ๆมาพัฒนา แม่เล็กในที่นี้ก็อาจจะประมาณ ไม่ใช่เล็กมาก 0.8 กิโลอย่างมันก็เล็กไปนะ ถ้าคำว่าแม่เล็กผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ โล3โล3ไม่เกินโล5เนี่ยเขาเรียกแม่เล็กนะฮะ ถ้าโล5ขึ้นโล6ถึง2โลเนี่ยเริ่มแม่กลางๆถ้า2โล5ขึ้นแม่ไซส์ใหญ่ นะครับผม นะ ไม่เกินโล5นะครับแม่เล็กๆเนี่ยเอาพ่อสักประมาณ3โล3โล2เงี้ยฮะ ใส่ดูนะครับโลออกมาพอดีครับ27 28พอดีเลยนะครับ นะ ผมมั่นใจเรื่องนี้ผมว่าผม ลองผิดลองถูกลองทำคือที่เพาะไก่จริงจังก็เพาะไปนะฮะไอเป็ดทอง ม้าเหล็ก สุดใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนนะครับที่ทำสุดใจกับม้าเหล็กไม่อยู่แล้วนะตอนนี้นะฮะหรือเป็ดอยู่แต่เป็ดทองครับตอนนี้ นะก็จะเป็นเป็ดทองยืนหลักอยู่นี่ก็ทำจริงจังไปแต่ไอ้พวกทำทดสอบทดลองก็ทำนะฮะ ทำทดลองไป นะครับ ก็ ทำแล้วนะครับได้ครับได้มันเก่งเลยครับ เอาใส่พ่อใหญ่ๆนะใหญ่พ่อใหญ่ๆแต่ที่สำคัญเรา เวลาเราจับผสมเนี่ยเราเอามือเราเนี่ยให้พ่อไก่มันยืนตรงนิ้วเรา นะเวลาเราจับตัวเมียให้ผสมให้มันยืนมงมันยืนเพื่อให้มันค้ำนิ้วเรานะครับแล้วเราก็ ผสมนะฮะไม่เพื่อที่จะไม่ให้แม่ไก่มันหนักตัวผู้มากเกินไปเพราะว่าตัวผู้ใหญ่ตัวเมียเล็กเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องนี้ถ้าปล่อยผสมเองเนี่ยก็อาจจะ มันก็ทับกันนะเนาะนะครับผมถ้าปล่อยผสมเองนี่ก็อาจจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวตัวเมียเสียเส้นก่อนนะครับ นะครับในการ ผสมก็มีสูตรด้วยนะถ้าสมมุติว่า ตัวเมียเล็กเกินไปนะครับก็ต้องจับผสมเอาดีๆนะฮะเอาดีๆนะครับ บางท่านก็อาจจะมีผสมเทียมเป็นก็ได้ครับนะฮะถ้าใครทำได้นะครับการผสมเทียมก็ไม่ได้เสียหายอะไรเรารีดน้ำเชื้อมานะปกติเขาจะไปฉีดตัวเมียอยู่มัน20ตัวในครั้งหนึ่งเรารีดมาเราฉีดไป3ตัวก็ได้อย่างเข้มเลยนะฮะ ผสมไม่ต้องใส่น้ำเกลือเยอะก็ได้ครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับก็สามารถทำได้ นะฮะ การผสมเทียมก็ไม่ใช่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าสมมติว่าแม่เล็กเนาะ เก่งนะฮะแม่เล็กลองทำออกมาดูครับผมเคยทำแม่เล็กออกมาลูกมาเก่งไวเหมือนแม่มันก็มีนะครับ ยิ่งเราได้พ่อดีๆหน่อยเนี่ยโอ้สุดยอดนะฮะสามารถทำได้นะครับแม่เล็กก็สามารถทำได้นะครับขอให้เก่งนะครับผมครับสวัสดีครับ